นี้เราจะมาแกะเทรลเลอร์คันใหม่นะครับ
คันใหม่ ตอนใกล้แกะ
มันไม่
แกะไม่ออกครับ
เราเจาะตาด้วย
เออระวังเจาะถูกตาเลือดออกด้วย
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
เดี๋ยวต้องแกะเทปเท่านั้นแหละ นี่ไง
คันสีส้ม
คันสีส้มนะครับ
แหลนเลย
วางก่อนเอาแมคโครลง อู้ตาย
อุยตาย บัวนั่งให้กำลังใจ คันใหม่เทเลอร์สี
เสร็จยัง แดง
วาง
เทเลอร์สี
ส้มสีน้ำเงินเขียว
หัวสีส้ม
หมุนไม่ได้อะ หมุนยากมาก
เอาไว้ ลงเล่นแล้ว ถ่ายให้ดูอีกที บายบาย
บ๊ายบาย